อาจารย์มีวิธีแก้ของแบบง่ายๆไหมครับ
ในการทำพิธีหรือวิธีการ ในการแก้ของโดยตัวเองทำได้โดยไม่ต้องไปหาครูบาอาจารย์อะไรนะ
ครับ
คนที่โดนของ ส่วนใหญ่แล้วคือจะโดนช่วงเวลาเรานอนหลับ เพราะจิตของเรานี่มันสงบมันไม่ได้ทำงานร่างกายไม่ได้เดินไม่ได้ทำงานทำอะไรเวลาเรานอนนี่เห็นไหมเขาทำของใส่ได้ง่าย
อืม
แต่เรามีทางแก้ เวลาเรานอนนี่ในที่นอนหรือในห้องนี่ ให้เอาข้าวสารมาหนึ่งกำมือ เอามาใส่ถุงไว้หรือใส่ถ้วยใส่จานอะไรก็ได้ไว้ข้างหัวนอนหรือข้างห้องนอนเตียงนอน
ครับ
เวลา ใครทำของใส่เขาเสกใส่ของทั้งหลายนี่มันจะไหลลงไปอยู่ในตัวข้าวสาร มันไม่เข้าคนนะ
อืม อืม
นี่ของมันก็จะอยู่ในข้าวสารตื่นเช้ามาเราก็ไปเททิ้ง
อ๋อง่ายๆเลย
จ้า